โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราจะมาซื้อของขวัญให้เพื่อนรักของพวกเรานะครับ
ใช่ไปซื้อของทำ Surprise วันเกิดให้เพื่อนรักของเรากัน เย่ ก็คือเรามีแผนที่เราจะทำเค้กแบบเค้กแปลกๆ คือเคยเห็นปะเค้กแปลกๆในแบบ Pinterest เนี่ย เดี๋ยวขึ้นรูป นี่ นั่นแหละเราจะทำแบบนั้นกัน แล้ววันนี้เราก็จะมา ซื้ออุปกรณ์ เพราะว่าเราไม่อยากอบเค้กเอง ขี้เกียจใช่ Let's go นี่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  นี่ น่าสนใจ เราสามารถเอาสิ่งนี้มาตกแต่งหน้าเค้กได้ก็จะเป็นเค้กหน้าอะไรหน้าซูชิ
ใช่แล้ว
คนดูดูอันนี้ บาร์บี้ชุดเจ้าหญิง คือเพื่อนเราต้องเป็นเจ้าหญิงตัวเล็กๆ จะได้ไปหาเจ้าชายขี่ม้าขาวของตัวเอง ใช่ เพื่อนจะได้มีเจ้าชายขี่ม้าขาวสักที ถ้าเพื่อนมีเจ้าหญิงแล้ว เพื่อนจะมีเจ้าชาย ใช่ ถ้าเราคิดอย่างเงี้ย ใช่สักวันหนึ่งเราทุกคนก็จะมีเจ้าชายขี่ม้าขาวเป็นของตัวเอง ใช่ ถูกถูกฉะนั้นเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากดู
สุดยอด
นี่เราเสื้อลายเพชรเป็นสาวแซ่บเสื้อสีชมพูด้วยแล้วผมบลอนด์ เป็นสาวแซ่บ นี่ต้องซื้อ ตอนนี้เราได้อุปกรณ์มา2อย่างแล้ว ได้มาเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งแล้วก็เป็นไม้จิ้ม เดี๋ยวเราจะไป ซื้อสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำเค้ก ใช่นั่นคือ
ซึ่งก็คือ
ส่วนที่กินได้
ว้าวธีมสวนดอกไม้
ตอนนี้เราคิดธีม
ได้ละเรียบร้อย
คือเมื่อกี้เราได้เจ้าหญิงมาแล้วใช่ป่ะแล้วก็จะมีเจ้าชายที่เราจะปริ้นรูปมาแปะ ทีเนี้ย สิ่งที่เรายังไม่มีคืออะไรเรายังไม่มีปราสาทและรั้วปราสาทเพราะฉะนั้นนี่
วูบป๊อกกี้
รั้วปราสาทของเรา ได้รั้วปราสาทแล้วทีนี้เจ้าหญิงอ่ะมันต้องอยู่กับอะไรสวยๆงามๆเพราะฉะนั้นเราต้องมาหาแบบ สวนดอกไม้อะไรประมาณนั้น เป็นต่อ
ไผว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิ
เราไม่รู้จักเขา
ทำไมมึงเลี้ยวหนีอ่ะ
เราไม่รู้จักเขาเลย
ทำไมมึงเลี้ยวหนีอ่ะ
เราไม่รู้จักกัน
ทำไมเลี้ยวหนี
คือไม่
เข้ามาตรงนี้
รู้จักกันเลยเฮ้ยเราทำ Rice Krispie ป่ะ
เนี่ยแล้วอยู่ดีๆก็รู้จักกันเออเอา
เค้กแบบ Rice Krispie ป่ะ อ๋อเอองั้นเราไม่รู้จักกันนะคะทุกคนคนนี้ใครก็ไม่รู้เขาน่าจะเป็น FC เราน่าจะแบบ ติดตามเรามานานอะไรอย่างงี้เขาเลยมาเดินตามเราแต่ว่า คือจริงๆเราไม่รู้จักกัน
อืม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 
อืม
อืม
เรา มาหาผลไม้เพิ่มความเปรี้ยวหวานในเค้กเราจะได้ไม่เลี่ยนเพื่อเราจะได้มีความสุขในการกิน เค้กที่เราตั้งใจทำให้ ไหม
กล้วย
ไม่ มันไม่เปรี้ยวกล้วยไม่เปรี้ยวเราต้องหา อะไรเปรี้ยวๆมังคุด
เอาเอ้ย มึงนี่ไงกีวี
กีวีอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันชอบหรือเปล่า
มันกินได้นะ
หรือ
โอ้โห
โหสตรอเบอรี่
ไม่มีเงินดิสตรอเบอรี่อ่ะ
จริง อันนี้
กลับไปกีวีไป
เชอร์รี่
ทางเลือกของคน คือ ช็อต ใช่
Stanchions firmly while standing. Thank you.
ปุ้ง ทำชั้นที่2เสร็จแล้ว แบบหนึ่ง ไม่หกไม่หกเงี้ย หน้าตาอาจจะดูทุเรศทุเรศนิดนึงแต่ว่า <laughs> อย่าแตกออกมา เราทำการล้อมรั้ว ของปราสาทเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับมา ดูตอนเสร็จดีกว่า เจอกัน ตอนนี้เราก็ตกแต่งกันเสร็จแล้ว คือก็ยังไม่เสร็จหรอกเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปปริ้นรูปมาแปะด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วนะ มันก็อาจจะยังไม่ค่อยสวย มันก็ไม่สวยหรอกเพราะว่ามันเบี้ยวๆ แต่ว่า ตั้งใจทำให้เพื่อนมากๆ ตั้งใจทำมาก ก็ เพื่อนต้องชอบ บังคับ ต้องชอบ อันเนี้ย นั่งทำ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ไม่รู้ อันนี้ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ ก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมง 20 นาที อันนี้เสร็จก็ถือว่า ฟิน ก็ถือว่าได้เร็วอยู่ ใช่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาไปให้เพื่อนเราที่โรงเรียนกัน เราจะมาดู reaction ว่า เพื่อนจะทำหน้าอย่างไรเมื่อได้เห็นเค้กก้อนนี้ อย่า
ปฏิบัติการลับสุดยอด
จะไปตัด YouTube
มึงมี YouTube ด้วยเหรอ
ฝั่งนู้นปะเราเดิน
อ่ะ ได้ อ่ะ ค่ะ
อะไรมึง
ไม่ เออ ได้ ไม่แต่ไฟแช็กอยู่ จุดที่โต๊ะเลย
ที่โต๊ะ
จะจุดที่โต๊ะ มา
บ๊ายบาย
เย้ถือให้หน่อยได้ไหม โอเค ไหนคะขอดูเค้กหน่อยค่ะ
ไม่
นี่เป็นไง สวย บอกเลยว่าเพื่อนต้องภูมิใจ สุดๆ อันนี้ผู้ส่งเริ่มคิดคนที่หนึ่งและคนที่สอง จุดเลยไหมจ๊ะ
แยกชิ้นส่วนแล้ว
จุดไหม
จุด
ตอนนี้
จุดเลย
เอาหน้าออก
เอาหน้าออกเออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ร้องร้องร้อง
Happy birthday
ร้องดิร้องร้องร้อง
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เป่าเป่าเป่ามันแยกชิ้นส่วนแล้ว
ทำไมภูทัชชัยตัวเล็กกว่าเต็นตัวใหญ่กว่าเต็น
ก็ขอโทษสังคมได้ไหม
ชอบอ่ะชอบมาก
มีของให้ด้วย มีของให้ด้วย ดึง
ไอ้มี่
มีกูถามจริง
นี่คือหมิงคนที่งอนมึงตลอด คือตอนแรกมันบอกมันจะเอามาปากเค้ก
โหลดแล้วโหลดแล้ว
แต่เค้กมันเล็กไป
ชอบไหมชอบไหมพูด
ชอบมากมากดูสิน้องผู้ฟูก้อยโตยน้องน้อยน่ารักมาก
แล้วแมวเกี่ยวอะไรอ่ะ คำถาม
เกี่ยวแล้วกัน รู้ไหมตั้งใจทำมาก นั่งทำอยู่ตั้งชั่วโมงครึ่ง
รักมาก รักหมิงมากๆ รักที่สุด แบบว่าหมิงคือครึ่งชีวิตของกูเว้ยชอบมาก รักหมิงมากเลยนะ
ครับภารกิจของเราสำเร็จแล้ว วันนี้จบคลิป จบปิดคลิป
วันเกิดเรา ดีมาก ไอหมิงทำเค้กอร่อยมากทุกคนไปซื้อ
ซึ่งเค้กไม่ได้ทำเองด้วยซ้ำอะ
ไม่เป็นไร มันทำอร่อย อุ้ยผักเลอะ
พูดความในใจสักห้า
จากใจสู่หมิงเพื่อนที่คบกันมา
กี่ปีพูดได้ถูก
8 ปี รู้จักกัน9แต่คบ8รักหมิงมาก
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยกูปีนต้นไม้ไปเก็บบอล เกือบตาย
อ้าวยังไงครับยังไงครับ เกือบตายยังไงครับ
คือบอลติดบนต้นไม้ใช่ไหมครับ สูงประมาณตึกสองชั้น แค่ขึ้นเหรอ คือมึงใส่ลูกอมให้มันเป็นกลิ่นอ้วกเลยปะ อร่อย
ไม่ได้ใส่
อร่อยจะตาย
เออ
พี่มันเลยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เค้ก
เขาถามว่า why?
Oh, it's a nice one.
Yeah, I can see that.
Yes, so it's called the mixture.
This is the cake after it's been eaten, right?
No, it's the mixture. So you mix.
After you ate the cake, this is what it looks like.
No, this is the ingredients. You mix it. It's called the soil.
Real cake. I think this is cake after you're done with it.
Fake or real?
No, camel eat cake, eat and spit it out and eat again and eat again.
Taste like shit.
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
ไม่ก่อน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 เหี้ยอะไรมันไม่ได้
ทิชชู่ดิ
ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่
เฮ้ยอยู่ตรงคอมึงอะ
ที่คอมึงมีกล้วยติดอยู่
เหมือนสิวเนี่ยสิวสิวเม็ดใหญ่